وين أيامنا وين قضيناها، راحت بغمضة عين، يا محلى ذكراها.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังชมรายการทีวีอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้พี่น้อง สังเกตไหมครับ รูปแบบแปลกไปนิดหนึ่ง แล้วก็ตื่นเต้นจริงๆวันนี้ตื่นเต้นสุดๆอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้นั่งอยู่ที่สถานี TMTV เหมือนทั่วๆไป ที่ผ่านเสาร์ทุกเสาร์ที่ผ่านมาผมจะอยู่ในห้องส่งของสถานี ของโทรทัศน์ TMTV แล้วก็พูดสดให้พี่น้องฟังแต่วันนี้บรรยากาศเปลี่ยนนิดนึงพี่น้องเห็นฉากข้างหลังไหมครับโซฟาที่นั่งก็อันนี้ที่บ้านครับที่พัทยา ผมมากลับมาพัทยาเมื่อวานนี้แล้วก็ มาทดจริงๆแล้วมาเนี่ยเพื่อทดลองการถ่ายทอดสด ออก ไปผ่าน สถานีเราได้ซื้อเครื่องอัดสัญญาณถ่ายทอดสดมานะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณมีผู้สนับสนุนด้วยนะครับ <laughs> มีผู้สนับสนุนรายการที่ให้เงินช่วยเหลือมาตัวรับที่สถานีขณะนี้เนี่ยเมื่อวานนี้มีคนโอนเงินมาให้ 30,000 เพื่อที่จะรับสัญญาณพี่น้องผมคิดว่าสัญญาณชัดเจนดีนะครับตัวรับสัญญาณนั้นเมื่อวานนี้ได้รับอุปถัมภ์จากพี่น้อง ส่งเงินมาให้ 30,000 ก็วิ่งไปซื้อเมื่อคืนนี้แล้วก็วันนี้เพื่อที่จะทดลองถ่ายทอดสดผมก็เลยเดินทางขึ้นมาพัทยาแล้วก็มานั่งอยู่ที่บ้าน แล้วก็ถ่ายทอดสด ได้เครื่องอัดมาเมื่อวันศุกร์นี้ก็ทดลองการทั้งวันเมื่อวานนี้หลังละหมาดวันศุกร์แล้ว ผมพูดถึงวันละหมาดวันศุกร์มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังอีกนิดเดียว ผมนั่งอยู่แล้วก็มีคนใกล้ชิดก็ใกล้ชิดที่รู้จักกันมาถามว่า ธุรกิจกิจการเป็นยังไงดีขึ้นไหมผมบอกอัลฮัมดุลิลละห์ยังขาดเงินอีก2 ล้าน วันที่12เนี่ยที่จะจ่ายให้กับ3สมุดเพื่อที่จะไปซื้อของเก็บสต็อกพี่น้องจำได้ไหมผมบอกว่าสต็อกปลาเก๋าเนี่ย เราซื้อเข้าอีก 2-3 วันเนี่ยเราจะซื้อเข้า กิโลละ40 บาท อีก2 เดือนให้หลังเราจะขายกิโลละประมาณ200นั่นคือผลกำไรที่ได้ผมก็บอกว่านัดเขาไว้ว่า2 ล้านแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีกระตังนะครับ พี่น้อง ดึงเช็คออกมาฉบับหนึ่ง เอาผมให้คุณก่อน1 ล้านบาทนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นดีๆกับ TMTV พี่น้องก็เล่าให้ฟังนิดนึงนั่นคือพูดแล้วขนลุกนะพี่น้องเพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้กับ TMTV เมื่อวานนี้รับมา1 ล้านบาทเตรียมไว้เพื่อที่จะซื้อปลาเก๋าเข้าไปเก็บไว้สัก 2-3 เดือนแล้วก็ออกมาขายกำไรไหลเท่าตัวนะครับพี่น้อง3สมุดน่าจะเป็นตัวที่หารายได้ให้กับ TMTV มากพอสมควรก็ยังขาดอีกล้านหนึ่งนะครับพี่น้องคนใดสนใจก็ ยื่นมาได้นะครับก็วันที่ 11 วันที่ 12 ถึงจะจ่ายสตังค์เขานะครับอ้าวผมวันนี้จะเน้นเรื่อง การงานที่จะไป วันที่ 15 ที่เราจะเปิดตัว ชื่องานวันที่ 15 ชื่อว่างานสารใสยายรัก TMTV นั่นคือชื่อของงานนะครับ งานที่ไหนครับมัสยิดกลางสงขลานะครับที่จังหวัดสงขลา ก็โดยมีดร.วิสุทธิ์บินลาเตะคุณชาวลิต พินสุวรรณคุณชาญวิทย์หมานโซ บังชัม คุณอาจารย์ชูอีบ บังกอเดชหลายๆคนแล้วก็ศิษย์เก่านักเรียนศาสนูปถัมภ์มีอาจารย์อิบรอฮีมแล้วก็มี ผมจำชื่อไม่ได้แล้วอีกคนหนึ่งซึ่งจะร่วมบรรยายกับอนัสแสงอารีร่วมบรรยายกับอาจารย์มุสตาฟาช่วงตอนบ่ายวันศุกร์นะครับนี่คือความร่วมมือนี่คือความร่วมมือที่ ผม จำชื่อไม่ได้คือผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสำนักจุฬาราชมนตรีประจำภาคใต้คือดร.วิสุทธิ์บินลาเตะให้ความร่วมมือเต็มที่ในการที่จะเปิดตัว งานนี้ ท่านเป็นหัวหลักสำคัญเรี่ยวแรงสำคัญในการที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้แน่นอนจากการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยก็ตอนนี้ก็ตั้งทีมงานแล้วก็งานลงวันที่แน่นอนนี่คือแล้วเราก็ได้เครื่องถ่ายทอดสดมาวันนี้ซึ่งลองใช้เนี่ยเพื่อที่จะไปลองใช้ถ่ายทอดสดงานของเราวันที่ 15 ที่มัสยิดกลางจังหวัดสงขลานะครับก็ขอเชิญชวนก่อนเลยนะครับเชิญชวนพี่น้อง ให้ไปร่วมงานกันที่ มัสยิดกลางจังหวัดสงขลานะครับให้ไปร่วมกันเยอะๆเพราะว่างานนี้เป็นงานเปิดตัวที่เราเมื่อวันที่1ที่แล้วผมเคยแจ้งให้พี่น้องฟังว่าเราเปลี่ยนดาวจาก NSS 6 ไปเป็นไทยคม 5 ก็จาก KU band เป็น C band นั่น C band เนี่ยศักยภาพของ C band คือ coverage หรือว่าการรับเนี่ยจำนวนคนได้มากขึ้น ผมเล่าให้ฟังนิดนึงก็คือว่าจานของ KU band เนี่ยในตลาดขณะนี้มีอยู่ประมาณ 2 ล้านจาน แต่ใน C band ของ C band เนี่ยจานมีอยู่ประมาณ 6-7 ล้านจาน เพราะฉะนั้นจำนวนคนที่จะได้รับประโยชน์จากการใช้ C band มากกว่าประมาณ 3 เท่าตัว แน่นอนค่าใช้จ่ายก็มากกว่ากันไม่ใช่ 3 เท่าตัวมากกว่ากันแค่ ประมาณ 6-70% นะครับเราเคยจ่าย KU band ไว้ประมาณ 600,000 ต่อเดือน ตอนนี้ก็ 1 ล้านนิดหน่อย 1 ล้านนิดหน่อยนะครับก็เพิ่มประมาณสัก ต้องว่า100เกือบ 100% นะครับก็จาก 600,000 เป็นล้านนี่ก็ เพิ่มไป 400,000 กว่าบาทแล้วนะครับก็ไม่เป็นไร เพราะว่าประโยชน์มันมากกว่าจำนวนเงินที่จะเสียไปเป็นค่าใช้จ่ายก็นั่นก็คือความหวังที่เราบอกว่า ประโยชน์เมื่อมันมากสูงสุด เมื่อมันมากสุดแล้วก็มากกว่า 3 เท่าตัวแต่จ่ายเงินแค่ 1 เท่าตัวก็ ในแง่ของหลักธุรกิจคุ้มค่านะครับจ่าย 400,000 ได้คนมาดู 1 ล้านคน จ่าย 600,000 ได้คนดู 300,000 จ่าย 1 ล้านนิดหน่อยได้คนดู 1 ล้านคนนั่นหมายความว่า เพิ่มไป 3 เท่าตัวก็นั่นประโยคสูงสุดเราก็ตัดสินใจเพราะฉะนั้นงานนี้งานเปิดตัว C-band ให้พี่น้องทุกคนได้รับทราบด้วยตอนนี้เป้าหมายมันคืออะไรเป้าหมายคือ 1 พวกเราก็เจอกันรู้กันรู้จักกันแล้วก็มี ทักทายปราศัยกันก็โชว์ศักยภาพเรานิดนึงว่าเราจะมีจำนวนคนดูมากขึ้น งานครั้งที่แล้วผมบอกว่าเราเนียดไว้ว่า 2,500 คนมากัน 7,000 เที่ยวนี้เราเนียดว่า 7,000 ก็หวังว่าจะมา 30,000 ทำไมต้องการให้มา 30,000 มันจะได้คึกคักมันจะได้ยิ่งใหญ่มันจะได้ใหญ่โตเพื่ออะไร เพื่อทำให้ราชการภาคใต้รู้ว่า TMTV นั้นมี viewer มาก viewer คือผู้ดูผู้ติดตามหรือผู้ฟังเนี่ยเยอะเมื่อผู้ฟังเยอะเนี่ยจริงๆแล้วเราเนียดจะของบประมาณจากราชการของอสอันนั้นนะสอบต.เราเนียดไว้ว่าถ้าท่านทวีนสอดส่องซึ่งจะมาเป็นประธานในพิธีงานนี้นะครับ มาเราเชิญท่านมาเรียบร้อยมาแน่นอนท่านทวีสอดส่องซึ่งเป็นเลข ดูแลสอบต.อยู่นี่นะครับเราก็หวังว่าปีนี้ท่านอาจจะจัดงบให้เราเพราะงั้นถ้าเราได้งบ เอาว่าคิดกันง่ายๆนะ เดือนละสักล้านหนึ่งหรือเดือนละ500,000มันก็จะช่วยทำให้ทีวีของเราเนี่ยอยู่รอดไปได้เลยนะครับหากเขาให้มาเดือนละล้านงบราชการก็คือเงินของพวกเราแหละครับพี่น้องงบของราชการเนี่ยเงินมันมาจากภาษีของพวกเราเองแล้วก็เขาก็จัดงบให้มันถูกต้องถ้าหากทีวีมีประโยชน์ให้กับสังคมให้กับพี่น้องของเราให้กับพี่น้องภาคใต้ ที่จะนำความสงบเข้ามาเราหวังว่า TMTV จะเป็นส่วนหนึ่งในการนำความสงบกลับมาให้ที่ภาคใต้ นั่นคือเราหวังไว้เราอยากจะให้ความรู้เพราะสรุปแล้วทุกอย่างเนี่ยถ้าเด็กของเราคน วัยกลางคนของเราหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ของเราเนี่ย เข้ายึดมีศาสนาในหัวใจความรุนแรงต่างๆความการให้อภัยต่างๆการมีเขาเรียกซอบัตอดทนต่างๆก็จะเพิ่มมากขึ้นการเอานำศาสนาไปถึงที่บ้านของพี่น้องเนี่ยมันเป็นวิธีหนึ่งในการที่จะนำความสงบกลับมาในภาคใต้ผมว่าไม่ใช่วิธีทั้งหมดนะครับมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่จะนำความสงบกลับมาที่ภาคใต้เพราะว่าเราจะเอาศาสนาไปให้กับพี่น้องของเราเยาวชนของเราผู้เฒ่าผู้แก่ของเราที่อยู่ที่บ้าน เมื่อทุกคนมีศาสนารู้ว่าอิสลามนั้นไม่ได้สอนให้เกิดความรุนแรงอิสลามนั้นสอนให้รักแต่ความสงบให้คุยกันให้มุชาวะเราะห์กันให้ปรึกษากันให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็ถ้าท่านทวีสอดส่องมองเห็นประโยชน์อันนี้ท่านก็จะคุยกับ ดร.วิสุทธิ์บินลาเตะนะครับแล้วก็คุยว่าเอ๊ะงบประมาณบางส่วนนี่น่าจะเอามาช่วย TMTV ไหมเพราะ TMTV จะเป็นส่วนหนึ่งของการนำพาซึ่งความสงบมาถึงภาคใต้นี่คือเป้าหมายหลักเลยนะครับพี่น้องที่ผมตั้งใจไว้แล้วเนียดไว้ว่าอัลลอฮ์ จะดลใจให้ทุกองค์กรให้ท่านทวีสอดส่องด้วยให้ดร.วิสุทธิ์บินลาเตะด้วยทำงานร่วมกันแล้วก็ทั้งทีมงานคือคุณชวลิตหรือว่าคุณชาญวิทย์ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องสื่อนี้แล้วก็เรื่องความสงบด้วยนะครับท่านทั้งหลายที่ผมเอ่ยชื่อนามมาแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยเขาทำงานกันเต็มที่เขาลงพื้นที่เต็มที่ ภาคใต้เพื่อจะเอาศาสนาไปให้เพื่อจะไปช่วยเหลือดูแลสังคมเพื่อที่จะไปพัฒนาการเป็นอยู่ของพี่น้อง เป้าหมายอย่างเดียวคือเพื่อให้เกิดความสงบในภาคใต้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าหากองค์กรเหล่านี้ 2-3 องค์กรนี้ทำงานร่วมกันเราน่าจะเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งนะครับที่จะให้ ที่จะให้ ประโยชน์สูงสุดกับองค์กรกับภูมิภาคใต้ความสงบที่เรามองอยู่ก็คือว่าต้องผ่านมาต้องหลายวิธีวิธีหนึ่งคือการใช้สื่อให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนี่คือสิ่งที่ผมคิดไว้นะครับที่ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นนะครับก็อินชาอัลลอฮ์พี่น้องดุอาว่าสิ่งที่เราคิดไว้สิ่งดีๆที่เราเนียดไว้ที่เราตั้งใจไว้นั้นจะเกิดขึ้นภายในไวๆนี้เพราะเราอยากจะเห็นความสงบเกิดขึ้น เป้าหมายอันที่สองคือความสามัคคีนะครับพี่น้องจะสังเกตว่า TMTV นั้นทำงานเพื่อความสามัคคีเพราะผมเชื่อว่าและพวกเราทีมงานจาก TMTV ผู้รับผิดชอบในการดำเนินการของ TMTV นั้น เชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าความสามัคคีเท่านั้นจะ นำมาซึ่งความสงบความเรียบร้อยและความเป็นปึกแผ่นและความสำเร็จในชีวิต ยิ่งเป็น ความสามัคคีของชนมุสลิมแล้วมุสลิมในประเทศไทยแล้วมันจะเป็นพลังที่จะต่อรองหรือคุยกับราชการได้ให้ดูแลมุสลิมให้ดีมากขึ้นตอนนี้ไม่ได้บอกว่าราชการดูมุสลิมไม่ดีนะครับหมายความว่ามันดีอยู่แล้วก็ให้ดีมากขึ้นความอิสระ งบประมาณหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีพลังเนี่ยถ้าเรามีพลังสามัคคีแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้ อำนาจการต่อรองกับ ทางภาครัฐนั้นดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องสิ่งที่เราแสวงหาคือว่าเราต้องการอำนาจไม่ใช่เราต้องการความสามัคคีใช่เราต้องการความสามัคคีเพื่อแสดงพลังให้ราชการเห็นให้รัฐบาลเห็นให้ เขาเรียกอะไรนะผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง4ภาคใต้นี่ให้เห็นว่าเราต้องการความสามัคคีแล้วเราต้องการความสงบมุสลิมจริงๆแล้วจะไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหามุสลิมใช้การมุชาวะเราะห์การปรึกษาหารือกันการช่วยเหลือกัน มีปัญหาอะไรก็ช่วยกันนี่คือสิ่งที่เราเนียดที่จะทำก็ดูอาว่าสำเร็จนะครับผมก็พูดต่อเรื่องงานของ TMTV นั้นเป้าหมาย หลักท่านรู้แล้วนะครับเป้าหมายรองท่านทราบแล้วนะครับเป้าหมายที่3ก็คือ มาฟังธรรมะ <laughs> มาฟัง อุลามะของเราบรรยายผู้รู้ของเราวันที่เที่ยวนี้เรายกทีมใหญ่ที่สุด ไปงานก็จะมีท่านอาจารย์มุสตาฟาอยู่เป็นสุขอาจารย์อินยาสนาคนาวา อาจารย์ ยูซุฟพงกาวีอาจารย์ซิดดีกมุฮัมมัดซาอินอาจารย์วาเฮดหวังประโยชน์อาจารย์อาบิดีนฮัสซันอาจารย์รอสกีนอีซา นี่คือทีมทั้งหมดที่จะลงไปนะครับ แล้วเราจัดกันยังไงล่ะ ทางมัสยิดกลางสงขลาให้เกียรติ TMTV มากที่สุด ต้องขอบคุณแล้วก็ต้องขอกล่าวคำว่ายะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะครับผู้ที่ตัดสินใจให้อาจารย์เชิญอาจารย์มุสตาฟา ขึ้น กุตุบะห์วันศุกร์ ศุกร์นี้ศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับเชิญพี่น้องไปฟังกุตุบะห์วันศุกร์จากอาจารย์มุสตาฟาอยู่เป็นสุข TMTV นะครับตัวแทน TMTV นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์จัดให้อัลลอฮ์ทรงประสงค์ว่า อาจารย์มุสตาฟา TMTV จะเดินกันแบบใกล้ชิด side by side ภาษาอังกฤษว่านะครับข้างเดินเคียงข้างกันไปกับศูนย์ประสานงานของท่านจุฬาสำนักจุฬาราชมนตรี ภาคใต้ว่าเราจะเดินกันเราจะจับมือเดินกันไปเอาความรู้ของศาสนาไปให้กับพี่น้องเอาความรู้ของอัลอิสลามไปให้กับพี่น้องเป้าหมายคือ ได้ทุกคนจะได้ไปอาคิเราะห์ด้วยความสง่างามและบนโลกดุนยานี้อยู่กันด้วยความสงบด้วยความร่วมมือด้วยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีจิตเมตตาซึ่งกันและกันผู้มีให้ผู้ที่ไม่มี ผู้นี่พูดถ้าสตังนะผู้มีสตังก็ไปช่วยที่ไม่มีสตังผู้ที่มีความรู้ก็ให้ความรู้กับคนที่ไม่มีความรู้เรามีอุลามะหลายคนที่จะเข้ามาร่วมด้วยผมขอยกรายการนิดนึงแล้วกันนะครับคนที่ช่วยทำงานนี้ให้สำเร็จก็คือดร.วิสูตรบินลาเตะนะครับคุณชาวลิตพันพินสุวรรณนะครับคุณชาญวิทย์หมานโซ บังฉ่ำ อาจารย์ซูอีบอาจารย์อิบรอฮีมแล้วก็ ทีมศิษย์เก่าของ โรงเรียนศาสนูปถัมภ์นะครับมีผมต้องยกขึ้นมาอ่านนิดนึงเพราะผมจำไม่ค่อยได้คนแก่ <laughs> ความจำไม่ค่อยดีก็นี่คือผังที่จะเกิดขึ้นนะครับหลังจากอาจารย์มุสตาฟาและ กุตุบะห์วันศุกร์แล้วนะครับก็ละหมาดวันศุกร์กันตามปกติแล้วก็มาซื้ออาหาร ทานกันเป็นตามปกติรายได้ก็จะเป็นรายได้ของ TMTV แล้วครับอาหารก็มีผู้ช่วยเหลืออะไรต่ออะไรมีร้านค้าเต็มไปหมด ผลกำไร ก็กลับมาสู่ TMTV นะครับ หลังจากนั้นบ่าย 2 โมงก็อาจารย์มุสตาฟาอยู่เป็นสุขอาจารย์อินยาสนาคนาวาแล้วก็อาจารย์ ผมลืมชื่อไทยมือแล้ว ดูสิ อนัสแสงอารีนะครับ3ท่านก็จะบรรยายธรรมกันประมาณใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งชั่วโมง45นาทีแล้วก็พักละหมาดอัสรีหลังจากอัสรีแล้วก็น่าจะเป็นก็จะเป็นการเริ่มงานก็พิธีกรก็จะแนะนำดำเนินการประมาณ 16:30 น.นะครับแล้วก็ 16:40 น.ก็ชม เขาเรียก presentation นะครับของมัสยิดกลางก็ออกมาสัก10 นาที15 นาทีนะครับแล้วก็ 17 นาฬิกาอ่านกุรอานเปิดงานนะครับ 17 นาฬิกาหลังจากนั้นก็ประธาน กรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลากล่าวต้อนรับ ท่านประธานก็คือนายสักริยา บินซอเละนะครับจะประธานเปิดกล่าวรายงานนะครับกล่าวต้อนรับนะครับ แล้วก็ 17 นาฬิกา 15 นาทีถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีผู้ว่าราชการ ก็พบประชาชนผู้ว่าราชการจังหวัดอะไรล่ะสงขลานะครับพบประชาชน 17:30 ถึง 17:40 ประธานจัดงานดร.วิสุทธิ์กล่าวรายงาน ให้ประธาน ในพิธีทราบนะครับ 17:40 ถึง 18:20 ประธานในพิธีก็พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับกล่าวเปิดงานและบรรยายพิเศษ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ พักเพื่อละหมาดมักริบหลังจากมักริบก็ 19:15 ผมก็ขึ้นรายงานประมาณสัก10 นาทีให้กับทุกคนทราบนะครับว่า TMTV นั่นมันคืออะไรมายังไงเป็นยังไงทำงานเป็นยังไงก็เล่ากันไปเรื่อยๆก็ประมาณสัก10 นาทีนะครับหลังจากนั้นก็ 19:15 นาทีถึง 19:45 นาทีบรรยายพิเศษ ของดร.อิสมาอีล อาหมัดนะครับ โทษทีอิสมาอิล ลุตฟีนะครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยอิสลามยะลา อิสมาอิล อาหมัดนะพ่อตาอาจารย์มุสตาฟา <laughs> คุณพี่น้องผมขอโทษ อิสมาอิล ลุตฟีนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยอิสลามยะลา ก็ หลังจากนั้น ดร.วิสุทธิ์บินลาเตะ แล้วก็จะมี ดร.สุกรีนะครับ บรรยาย เรื่องชวน สนทนา ชวนอะไรนะ ชวนคิดชวนคุยซึ่งเป็นรายการซึ่งท่านทำอยู่แล้วนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ทีมงานของเราทั้งหมดอุลามะของเราทั้งหมดก็จะขึ้นก็จะมีอาจารย์ยูซุฟพงกาวีจะมีอาจารย์ซิดดีกมูฮัมหมัดซาอีดแล้วก็จะมีทีมใหญ่ก็คือ มี อาจารย์ ดูสิอาจารย์วาเฮดนะครับแล้วก็จะมี รอซิกีนอีซาแล้วก็จะมีอาบิดีนฮัสซันนะครับปิดรายการก็สมบูรณ์แบบนี่คือสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นในวันที่ 15 แต่อีกอันหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพี่น้องจำได้ไหมคือ TMTV เนี่ยทำงานไปด้วยแล้วก็ทำธุรกิจขายของไปด้วยเรามีของขายเพราะฉะนั้นงานนี้ ของทั้งหมดที่ TMTV มีขายจะเอาไปขายที่นั่น นะครับเอาไปให้พี่น้องชิมนะอย่างเช่น3สมุด 3สมุดอาหารทะเลแช่แข็งที่ปรุงแต่งแล้ว เอาออกมา ปล่อยให้ จากตู้เย็นนิดหน่อยแล้วก็ไปทอดเอาไปนึ่งหรือจะเอาไปเข้าเวฟกินได้ทันที เชิญพี่น้องไป ชิมกันที่นั่นกินฟรีนะครับกินฟรีชิมฟรีถ้าอร่อยก็ซื้อกลับไปบ้าน ตอนซื้อนี่สนุกมากครับ ซื้อ2แถม1ซื้อ2แถม1มีอะไรบ้าง ทุกอย่างของ3สมุดซื้อ2แถม1นะครับน้ำลูกยอซื้อ2แถม1กระชายดำซื้อ2แถม1 <coughs> แล้วมีอะไรอีกล่ะ คอเดสตามิกซ์ซื้อ2แถม1โอ้โหพี่น้องเที่ยวนี้พี่น้องต้องขนกันเต็มที่แล้วเพิ่ง เอารถปิกอัพคันใหญ่ๆไปนะครับเพราะว่า นานๆมันจะได้ซื้อ2แถม1สักครั้งหนึ่งแล้วของดีทั้งนั้นเลยพี่น้องของดีจริงๆแล้วก็มีเขาเรียก <coughs> Fish Collagen ก็ ซื้อ2แถม1เมื่อวานนี้คุยกับคุณแหม่มเรียบร้อยแล้วว่า <coughs> ขอโทษพี่น้อง <coughs> พอคุยมากก็ไอ นั่นแหละก็ดีก็ต้องว่าอย่างนี้ถ้าไอก็ I love you แล้วกัน <laughs> ผมรักพี่น้องว่าอย่างนั้นแล้วกัน I love you ว่าผมรักคุณก็หมายความว่าเรารักพี่น้องเหมือนเสมือนกับพี่น้องรัก TMTV ของเรานะครับต้องขอบคุณพี่น้องจริงๆนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจ ไปช่วยแสดงพลังให้กับ TMTV หน่อยอันนี้ขอความช่วยเหลือนะครับผมเนี่ยขณะนี้ขอความช่วยเหลือจากพี่น้องให้มาแสดงพลังที่งานวันที่15มิถุนายนก็คือวันศุกร์นะครับแล้วก็ไปละหมาดร่วมกัน ไปฟังอาจารย์มุสตาฟากุตุบะห์วันศุกร์ที่นั่น หลังจากนั้นช่วยกันกินช่วยกันใช้ช่วยกันซื้อเสร็จแล้วก็ มาฟัง ธรรมะอีกจากอาจารย์มุสตาฟาอาจารย์อินยาสบ่าย2 โมงนะครับระหว่างบ่าย2 โมงถึงบ่าย4 โมงเนี่ยก่อนอัสรีเนี่ยครับก็แล้วก็มีอาจารย์อนัสแสงอารี มา3ท่านก็จะอธิบายธรรมให้ท่านฟังหลังจากนั้นก็เป็นระเบียบวิธีการอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอยู่แล้วเพราะงั้นเมื่อเรามากันเยอะ พี่น้องมา 30,000 หากพี่น้องใช้คนละ100 บาทนี่พี่น้อง 30,000 คูณ 100ผมไม่แน่ใจว่า3 ล้านหรือ 300,000 นะ <laughs> แต่ว่าถ้าหากพี่น้องจะเตรียมตัวมาบริจาคก็บริจาคได้นะครับพี่น้องเตรียมตัวจะมาสมัครสมาชิกก็มาสมัครสมาชิกได้พี่น้องเตรียมตัวจะมาลงมุดอรบะห์ก็มาลงมุดอรบะห์ได้งานนี้เราเปิดเต็มตัวครับเรายกทีมใหญ่ไปทั้งทีม ทีวีจะเหลือคนอยู่แค่2คนหรือ3คนในวันนั้นจะมีคนแค่2คนและ3คนแต่สิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเราจะถ่ายทอดสดความยิ่งใหญ่ของผมก็คือว่าเราไม่เคยคิดว่าเราจะสามารถถ่ายทอดสดได้เพราะมันต้องใช้เงินมหาศาลแต่ต้องชุกรต่ออัลลอฮ์ที่ว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีต่างๆเกิดขึ้นใช้เงินไม่มากครับก็ไม่ถึง 200,000 ทั้งหมดแล้วระบบแล้วเนี่ยไม่ถึง 200,000 ก็เงิน 200,000 นั้นก็มีส่วนหนึ่งแล้วพี่น้องเขาให้มาแต่พี่น้องอยากจะช่วยก็งานนี้พี่น้องเดินไปบอกว่าอยากจะช่วยอะไรนะ เนี่ยเครื่องถ่ายทอดสดเนี่ยมันจะได้มีประโยชน์เพราะการถ่ายทอดสดเนี่ยมันมีประโยชน์มันมีความรู้สึกสดๆนะครับพี่น้องเหมือนกับอะไรที่มันสั่งสดๆปิ้งสดๆแล้วมันแหมมันมีความรู้สึกดีจริงๆถ้าพี่น้องอยากจะมีส่วนร่วมการบริจาคลักษณะนี้ซอเดกออะไรนะ ยาริยะซอเดกอรายาริยะก็คือมันได้ไปตลอดพี่น้องเสียชีวิตไปแล้วมันก็ได้ไปตลอดเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งโอกาสที่พี่น้องจะทำได้ต้องการเป็นสมาชิกยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ไปสมัครเป็นสมาชิกซะ ยังไม่ได้ลงมุดอรบะห์ก็ลงมุดอรบะห์ซะ วันนั้นที่ผมบอกว่าวันที่11 12นี่ผมต้องการใช้ อีกล้านหนึ่งเพราะผมขาดอีกล้านหนึ่งถ้าพี่น้องบอกว่าเฮ้ยผมไม่รอวันที่15แล้วขอยกหูเอาเลยเพราะ 15% รายได้ที่เราจะได้รับมาจาก เขาเรียกอะไร3สมุดโรงงาน3สมุดพี่น้องโรงงาน3สมุดนี่มูลค่า 1,200 ล้านนะอย่าลืม 1,200 ล้านบาทแล้วเราเป็นผู้ถือหุ้นแล้วเราเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าเหล่านี้เพราะงั้นผลปันประโยชน์เกิดขึ้นมหาศาลแน่นอนอินชาอัลลอฮ์ถ้าเราทำดีๆ ทุกอย่างนี้เป็นของ TMTV นะครับกองทุน TMTV เข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นไม่ใช่ผมเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นนะครับกองทุน TMTV เข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นของทุกอย่างที่ผมพูดมา ไม่ใช่ของผมนะครับผมแค่อัลลอฮ์จัดมาให้เป็นผู้ก่อตั้งอัลลอฮ์จัดมาให้เป็นผู้นำในการที่ดำเนินการทีวีเหล่านี้นะครับไม่ทราบเวลาเกือบหมดหรือยัง อ๋อเหลืออีก1 นาทีก็เชิญชวนเลยนะครับพี่น้องต้องขอบคุณพี่น้องทุกคนแล้วก็ช่วยเตรียมตัวเตรียมใจ ถ้าได้ก็เตรียมทรัพย์ด้วย <laughs> ไปช่วยงานกันนี้เรา ยังขาดทุนทรัพย์อีกพอสมควร งานนี้ จัดขึ้นมาก็เพื่อหาทุนทรัพย์ในการรักษา TMTV ของพี่น้องไว้ให้ได้ขณะนี้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น จนถึงประมาณเดือนละเกือบ2 ล้านแล้วนะครับแต่ 15-16 เดือนที่ผ่านมาก็อัลฮัมดุลิลละห์ทุกอย่างเดินไปด้วยดีด้วยความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮู วะตะอาลาโดยการดลใจให้พี่น้องนั้นมีความรักใคร่มีความห่วงใยมีความปรารถนาดีให้กับ TMTV ความปรารถนาดีเหล่านี้อัลลอฮ์ได้ดลใจให้พี่น้องช่วยกันสนับสนุนและก็ดุอาให้อัลลอฮ์ดลใจพี่น้องร่วมกันมางานวันที่15นี้กันให้เต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ขอให้สุขภาพดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องแล้วก็ขอให้สุขภาพดีก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ ท่านต้องออกกำลังกายนะครับเพื่อสุขภาพจะดี ดุอาละหมาดแล้วก็ขอดุอาขอริสกีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาประสบกับท่านเพื่อพี่น้องจะใช้ริสกีของอัลลอฮ์เหล่านั้นมาเป็นประโยชน์กับตัวของพี่น้องเอง กับลูกหลานของพี่น้องเองจากครอบครัวของพี่น้องเองจากญาติพี่น้องเองให้กับญาติพี่น้องคนใกล้ชิด ผมจะลืมไม่ได้ที่บอกว่า ถ้ามีริสกีเยอะแล้วอย่าลืม TMTV นะครับพบกัน วันที่ 15 สดๆนะครับที่มัสยิดกลางจังหวัดสงขลาวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
وين أيامنا وين قضيناها، راحت بغمضة عين، يا محلى ذكراها.